เป็นการพบกันระหว่างของ ลูกพ่อขุนมังรายเชียงรายล้านนาบุกไปเยือนหนูนาจอมโหดวัดโบสถ์ซิตี้
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทางแฟนเพจของ HS Sport Channel นะครับในวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกครับสำหรับศึกฟุตบอลออมสินลีกผู้เล่นหมายเลข10ราเชนกุลคงผู้เล่นหมายเลข11วิรพัฒน์มีกำไรครับกัปตันทีมหมายเลข17ครับสิทธิโชคบุญอ่อนผู้เล่นหมายเลข24รัฐพลเสนาประดุงผู้เล่นหมายเลข32คมสันเสือจุ้ยครับและผู้เล่นหมายเลข36ฮาเมดเดราโซบ้า ผู้ตัดสินครับวิโรจน์อุปชิตเบาเริ่มเกมครับ45 นาทีแรกครับฝากที่คมสันวางซ้ายแล้วข้ามฟากมาที่สิทธิโชคแตะเข้ามาด้านในราเชนแตะทำทางลูกนี้ยังได้อยู่ในกรอบราเชนยัดเข้ามาลูกนี้ขวาได้ยิงแล้วโอ้โหไม่เป็นประตูฮะ จังหวะขวาของลาเฟลเนี่ยบอลมันเด้งฮะ ดูว่าช้าจังหวะราเชนยัดมาเนี่ยมันเด้งนิดนึงฮะนี่ฮะพอเด้งแล้วขวาของลาเฟลเนี่ยจะไปเสาสองฮะ ลูกนี้โอ้ หลุดเสาไป โอกาสทักทายครั้งแรกของ WATBOT CITY ครับ บิกกี้อยู่ที่บอลซ้ายของบิกกี้ได้เปิดเข้ามาณัฐพงษ์ลูกนี้ออกมาปัดแถว2มีณัฐพลพงษ์ครับทีมปั่นมาจังหวะนี้บอลหลุดกรอบออกไปฮะ จังหวะออกมาผิดพลาดของณัฐพงษ์ฮะ ซ้ายของคมสันลูกนี้เปิดโค้งเข้ามากดดันลูกนี้โมงเช็ดเป็นประตูครับ
โก โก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  โก โกโก สโมสรฟุตบอลวัดโบสถ์ซิตี้ได้ประตูขึ้นนำ1-0ขอเสียงปรบมือกับผู้เล่นหมายเลข7ราฟาเอลเดตาโรดริเกส
10 ประตูครับของเจ้าตัวครับในของลาเฟลครับนาทีที่21จังหวะมงเช็ดจังหวะนี้ จะได้เปิดเข้าไป ขวาจังหวะนี้เปิดเสาสองได้มงโอ้โหจังหวะนี้ ณัฐพัฒน์ครับโอ้โห ขึ้นเทคมงเนี่ยจังหวะมงเนี่ยไปโดนแขนราเชนจะสวนราเชน4-2ลูกนี้4-2เลือกช่องที่วีรพัฒน์มีกำไรพามาจับบอลยาวไปหนึ่งโอ้วีรพัฒน์โอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป็นจุดโทษนะ โอ้จังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่าวีรพัฒน์เนี่ยถึงบอลก่อนนะ เป็นจังหวะฟาวล์ของณัฐพงษ์เนี่ย ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับลาเฟลมาแล้วขวาลูกนี้ยิงแล้วเป็นประตูครับ
Goal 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 WATBOT CITY ครับได้ประตูขึ้นนำ2-0ขอเสียงตบมือกับผู้เล่นหมายเลข7ลาเฟลเดซาโรบิเกส
วันนี้พุ่งผิดทางครับเรื่องของทัตพงศ์ วางยาวขึ้นมายังติดณัฐวัฒน์เก็บได้ที่คมสันฝากมาที่ราเชน มีลาฟาเอลลองลูกนี้ราเชนลองยิงไกลชนคานโอ้โห จังหวะของราเชนเนี่ย โอ้โหดูจังหวะขวาของราเชนมองแล้วครับลูกนี้หลอกเหมือนจะส่งแล้วลองยิงเนี่ยบอลมัน ใบไม้ร่วงช้าไปหนึ่งเนี่ย อนุสรณ์มีซ้ายที่เสกสรรอนุสรณ์พาเข้ามาด้านในขวาของอนุสรณ์ให้มาที่พรรษาหนูน้ำคำแตะเข้าขวาแล้วลองไม่ลองลูกนี้ยังไม่ลองกับภาษาให้พิสุศักดิ์ขวาลูกนี้มาหลุดกรอบออกไปฮะมงมาได้ลูกนี้สกัดไม่โดนนะวีรพัฒน์เข้าทางสิทธิโชคฝากวีรพัฒน์แตะอ้อมมาจังหวะนี้วีรพัฒน์มีกำไรวีรพัฒน์เข้ามาด้านในที่พัฒพลเข้าขวาลองยิงไกลเลยบอลตกคานอีกแล้วโอ้โห สองคานแล้วครับ แม่น่าไปแข่ง crossbar challenge ครับผู้เล่นของ WATBOT CITY ครับดูขวาตรงนี้บอลเนี่ยข้ามณัฐพงษ์มาแล้วแล้วก็เต็มคานเลย วางขึ้นมาครับ ดูนี้ลาเฟลมงเช็ดมาพลิกมาได้มีโดนลังนิดหนึ่งครับพัฒพลยังโดนแย่ได้ครับ สายของคมสันครับ คมสันเปิดมาลาเฟลได้เทคมงลูกนี้เป็นประตู
Goal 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 WATBOT CITY ได้ประตูขึ้นนำ3-0ขอเสียงตบมือกับผู้เล่นหมายเลข7ลาเฟลเดซาโรดิเกส
2 แอสซิสต์ของคมสันครับกับ3ประตูของลาเฟลครับเป็นแฮตทริกที่สมบูรณ์แบบครับ ไม่มีใครมากั้นเลยครับตอนนี้ลาเฟลก็12ประตูไปแล้วครับ
ผู้ตัดสินครับต่อหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
12ประตูเท่ากันแล้ว สำหรับดาวซันโว ซ้ายครับ สายเปิดมาลูกนี้ได้มงโอ้โหจังหวะมงของอนุสรณ์เนี่ย เชียงรายซิตี้ครับขึ้นนำ4แควไป 3-1 แล้วฮะ หลังจากถล่มWATBOT CITY ไป2นัดเนี่ย กำลังจะหาประตูหาชนะนัดที่3แล้วครับเชียงรายซิตี้ ข้ามฟากมาให้ลาเชนเกี่ยวสวยแตะข้ามมาได้ยิงด้วยขวาโดยเป็นประตู
Goal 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 WATBOT CITY ครับได้ประตูขึ้นนำ4-0ขอเสียงปรบมือผู้เล่นหมายเลข10ราเชนกุลคง
โอ้จังหวะแต่เหมือนจะไม่ได้เลยดูจังหวะยกขึ้นจังหวะนี้ พลิกมาแล้ว ฮาล์ฟวอลเล่เลยบอลเนี่ยตกพื้นเข้าประตูไปฮะ ธนวิทย์หลองยิงติดมิกกี้ติดกำแพง แม่วิรวัฒน์แม่จังหวะเก็บบอลของแกลูกนี้ลองยิงไกล ยังตรงตัวครับจังหวะวิรวัฒน์เก็บบอลแล้วเสียหลักนิดนึงฮะ พอจะตั้งตัวได้ฮะ มาที่ทางของไกรวิทย์แตะมาให้คมสันคมสันพาเข้ามาขวามีราเชนแทงให้ราเชนด้านในมีพัสพลเฉิดวิจิตรจังหวะนี้โอ้โหเป็นบอลของพัสพล
Go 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 WATBOT CITY ครับได้ประตูขึ้นนำ5-0ขอเสียงตบมือกับผู้เล่นหมายเลข8พัฒพลเถิดวิจิตร
จังหวะนี้เนี่ยจะทำเข้าประตูตัวเองแล้วนะฮะ แต่พัสพลเนี่ยขอหนึ่งขอปลดล็อกกันหนึ่งฮะ คมสันถ่ายมาแล้วด้านไกลมีวีรพัฒน์มีกำไรวางสวยมากจังหวะนี้วีรพัฒน์แตะเข้ามาเข้าขวาวีรพัฒน์ดึงสับสับสับลูกนี้สับเป็นพ่อค้าหมูเลยฉลับ
เชียงรายล้านนาทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับนำผู้เล่นหมายเลข9ธนวิทย์คำจ้อยออกและส่งผู้เล่นหมายเลข35กิติพัฒน์ประจันทาศรีเล่นแทน
ลาเฟลตัดเข้ามาช่องนี้ที่วีรพัฒน์ปล่อยลอดขามาวีรพัฒน์ดวลกับณัฐพัฒน์สับสับลูกนี้แหม่บอลมันโดนเท้าซ้ายหนึ่ง สายของลาเฟล ให้ช่องนี้เลยวีรพัฒน์มีกำไรยัดตัดมาพัฒพลยิงลูกนี้ติดลูกนี้ยิงอีกทีก็ยังติดนะ เปิดมาเสาสองลูกนี้แหม่มีล้มไปผู้เสียไม่ได้ว่าอะไรซ้ายเลยยิงโอ้โหณัฐสิทธิ์ชูสาย เด็กหนุ่มวัย16 ปีโอกาสทำประตู คมสันลองยิงไกลเลยจังหวะนี้ต้องปัดออกไปก่อนครับทางของณัฐพงศ์ จังหวะนี้คมสันลองลักไก่ครับณัฐพงศ์บอกว่าไม่มีแล้วครับหมดเล้าไปแล้วครับลองยิงจังหวะนี้จะเสียบสามเหลี่ยมณัฐพงศ์มาปัดไว้ก่อนนะ เรียกกันใกล้ๆครับ ณัฐสิทธิ์ลูกนี้เสียหลักนิดหนึ่งเข้าทางเรื่องของเชียงรายล้านนาแต่อ้อมสวยพิรุศักดิ์เปิดเร็วลูกนี้อนุสรณ์ได้ยิงครับเป็นประตู
เชียงรายล้านนาครับได้ประตู1-5จากเพื่อนหมายเลข28อนุสรณ์เขียวชอุ่ม
จังหวะผิดพลาดของแนวรับครับ และทำให้พิรุศักดิ์นี่ต้องชมพิรุศักดิ์นะครับจังหวะเปิดเร็วอนุสรณ์เปลี่ยนทางนิดเดียว เป็นประตูเลยครับ เป็นประตูแรกของเจ้าตัวครับ เด็กหนุ่มวัย36 ปีครับ มองนิดนึงครับเปิดมายังติดสิทธิโชคครับ พิศักดิ์พักอกมาก็หมดเวลาครับ
คุณสินครับต่อหมดเวลาการแข่งขันครับหนูนาจอมโหดWATBOT CITYครับเปิดบ้านเอาชนะลูกพ่อขุนมังรายเชียงรายล้านนาด้วยสกอร์5-1ครับ